เคสนี้เนี่ยเสริมมาแล้ว 2 ครั้งนะคะ ไม่ว่าแก้เท่าไหร่เนี่ยก็คือยังเป็นเหมือนเดิม ปัญหาหลักก็คือแกนที่เอียงนะคะ สังเกตได้ว่าจะเอียงมาทางซ้ายนะคะ เขาบอกว่าหน้าตรงก็ยังดูเหมือนแบบไม่ได้เสริมมานะคะ หมอก็เลยคิดว่าเราคงต้องใช้เทคนิค Open Lip Plus นะคะ เพื่อเข้าไปปรับเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขที่ตัวโครงสร้างเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมองดูแล้วเนี่ยจมูกจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะคะ แต่ว่าการที่ใส่ซิลิโคนมา 2 รอบแล้วก็ยังคงเอียงไปทางด้านซ้าย อาจจะต้องมีปัญหาที่โครงสร้างแล้วล่ะค่ะ เคสนี้เนี่ยนะคะหมอก็ดีไซน์ว่าสันตรงนี้เนี่ยจะต้องเข้าไปปรับฐานตรงนี้ใหม่หมดเลย ฐานเขาเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะต้องเข้าไปปรับให้ดูแคบลงนะคะ จะยืดปลายจมูกให้ดูพุ่งขึ้นออกมานะคะ หน้าตรงเนี่ยรูจมูกจะดูบานออกข้างนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้เทคนิค Open Lip Plus เนี่ยหน้าตรงเนี่ยรูจมูกจะไม่บานออก จะเป็นลักษณะที่เป็นแนวตั้งนะคะ จมูกก็จะดูได้รูปขึ้นในหน้าตรง และด้านข้างเนี่ยก็จะดูพุ่งขึ้นนะคะ